สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะชวนทุกคนนะมาขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ค่ะ นี่ก็เป็นหัวเชื้อปริมาณหนึ่งลิตรนะคะ ที่ต่ายได้ซื้อมาจากร้านเกษตรแถวแถวบ้านนะคะ ราคาแกลลอนละ เก้าสิบ บาทนะคะ ทุกคนต่ายได้ทำการขยายไปแล้วนะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่หมดนะนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆเลยนะคะ หนึ่งแกลลอนนี้นะและการขยาย อี เอ็ม นะคะ ก็คือการที่จะช่วยเราลดต้นทุนนั่นเองค่ะ ในนี้นะคะก็จะเป็น อี เอ็ม เข้มข้นนะคะ ทุกคน เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม นะ ซึ่งเวลาเรานำมาใช้เนี่ย เราก็นำหัวเชื้อตัวนี้ไปใช้งานได้เลย ผสมกับน้ำเปล่านะคะ แต่ถ้าเราอยากจะประหยัดนะ ขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ไว้ใช้ค่ะ เราก็จะมี อี เอ็ม ไว้ใช้อีกเยอะๆหลายๆขวดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการนะคะ ซึ่ง อี เอ็ม ที่ต่ายขยายไว้นั้นได้ใช้งานจนหมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาขยายเพื่อใช้งานต่อนะ วันนี้นะคะก็จะชวนทุกคนมาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาดูกันว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะก็คือหัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะเนี่ยค่ะต้องเป็นหัวเชื้อนะคะที่จะนำมาขยายนะ อ่าตัวต่อมานะคะก็เป็นกากน้ำตาลค่ะนี่ค่ะกากน้ำตาลนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแต่ซื้อมาเป็นแกลลอนนะคะ แต่ว่าเอามาเทลงในขวดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราใช้งานได้สะดวกนะ ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นขวดนะคะ ใส่น้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะ แต่ใช้เป็นขวดขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ก็ใส่น้ำหนึ่งลิตรไว้นะคะ น้ำที่นำมาใช้นะคะ ก็เป็นน้ำฝนนะ หรือจะเป็นน้ำสระน้ำบ่ออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นน้ำประปานะคะ ทุกคนก็แนะนำว่าให้นำน้ำประปานั้นเนี่ยไปตากแดดฆ่าเชื้อคลอรีนก่อนสักสองวันนะคะอ่ะวันนี้ต่ายก็จะทำลงในเหยือกน้ำอันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเหยือกเก่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ใส่น้ำแล้วหนึ่งลิตรค่ะ ทีนี้เริ่มต้นเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเลย เขย่าหัวเชื้อก่อนนะ เดี๋ยวจะใส่หัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ ไปในทุกขวดเลยนะคะ ใส่สามขวดค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวต่ายจะให้ดูก่อนนี่ หัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ ใส่ไปเลย ขวดละสามช้อนนะคะ ถ้าเราขยายโดยใช้น้ำหนึ่งลิตรเนี่ย ใช้หัวเชื้อ อี เอ็ม สามช้อนค่ะ สามช้อนนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ในเหยือกนี้นะคะ สามช้อนเหมือนกันค่ะ หลังจากใส่นะคะ สามช้อนแล้วนะคะ ต่อมานะ เราจะใส่กากน้ำตาลค่ะทุกคน ขวดละสามช้อนเหมือนกันนะคะ ในน้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายเทลงในถ้วยก่อนนะคะ เพราะว่ากากน้ำตาลเขาค่อนข้างหนืดนะคะ เราก็มาเทลงในถ้วยก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่า แบบนี้นะคะ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันค่อนข้างหนืดนะ เวลาเราเทลงในขวด ขวดพวกนี้เลยเนี่ย ก็อาจจะทำให้กากน้ำตาลเนี่ยลงไปไม่หมดนะคะ ต่ายก็จะใช้วิธีการผสมน้ำตัวนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ คือเราก็เทลงมาแบบนี้เลย ผสมคนๆให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยเทกลับลงไปนะคะ ปริมาณในขวดนี้ก็จะยังเป็นน้ำหนึ่งลิตรเหมือนเดิมนะ ต่ายก็จะไม่ได้ใช้น้ำอื่นมาผสมนะคะ พยายามคนๆ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ละลายมากนะคะ แต่อย่างน้อยก็คือ ให้กากน้ำตาลเนี่ยพยายามติดตามถ้วยนี้ให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วเราก็เทกลับลงไปในขวด ที่เราจะขยาย อี เอ็ม เหมือนเดิมนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ กับทุกขวดเลยค่ะ สามช้อนนะคะ อัตราส่วนนะคะ อี เอ็ม สามช้อน กากน้ำตาลก็สามช้อนค่ะ ใครไม่มีกากน้ำตาลนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงได้นะคะ ทุกคน พยายามเลือกน้ำตาลที่ ที่มันเป็นแบบน้ำตาลทรายแดงก้อนสีน้ำตาลแบบนั้นนะคะ ที่ไม่ใช่น้ำตาลสีขาวขัดขาวนะ ถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลทรายแดงแทนกันได้ค่ะ อ่า แล้วก็เทกลับลงไปที่ขวดเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ประโยชน์เขาเยอะมากๆเลยนะคะ อี เอ็ม ใช้ได้ทั้งกับพืชและสัตว์นะคะ ใครมีบ่อเลี้ยงปลานะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียด้วยนะคะ ประโยชน์เยอะมากๆเลย การขยายเนี่ยก็เป็นวิธีที่จะช่วยลดต้นทุนค่ะทุกคน เวลาเราซื้อมาหนึ่งลิตรเนี่ยใช้แป๊บเดียวก็หมดเนาะ ถ้าเกิดว่าเรานำมาขยายแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามี อี เอ็ม ใช้อีกปริมาณเยอะเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะก็ปิดฝาทุกขวดได้เลยค่ะ อ่า แล้วก็ทำการเขย่านะคะ ส่วนในเหยือกเนี้ยต่ายเขย่าไม่ได้นะ ต่ายก็ต้องพยายามคนเอานะคะ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะ ระหว่าง อี เอ็ม กากน้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่าที่เราใส่ลงไปค่ะ ส่วนพวกขวดนะที่เราสามารถเขย่าได้ก็ จับเขย่าได้เลยค่ะ อ่า เปิดฝาคลายแก๊สไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะหมักทิ้งไว้เจ็ดวันนะ ยังเอ่อ ยังนำไปใช้งานไม่ได้นะคะ ต้องทำการหมักทิ้งไว้เจ็ดวันก่อนค่ะ เราวางไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าให้โดนแดดจัดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวิธีการขยาย อี เอ็ม นะคะ ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าเวลาต่ายจะขยาย อี เอ็ม เนี่ยต่ายจะไม่ได้ขยายในปริมาณที่เยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าต่ายอยากจะใช้ อี เอ็ม หลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยในระยะเวลาประมาณไม่เกิน สี่ เดือนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ต่ายเคยสังเกตมานะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ชัวร์นะคะ ทุกคนต่ายรู้สึกว่าการใช้ อี เอ็ม หลังจากที่เป็นแล้วนะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะคะ ก็คือจะได้ผลดีเลย แต่ถ้า อี เอ็ม ขวดนี้เนี่ยเราเก็บไว้นานเกิน หก เดือนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยออก เอ่อ จะไม่ค่อยแสดงผลนะคะ เวลาเรานำไปใช้กับพืชผักอ่ะ อาจจะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำปุ๊บหมักครบ เจ็ด วันปุ๊บนำไปใช้เลย อันนั้นก็คือจะเป็นช่วงที่ให้ประสิทธิภาพดีนะคะ ก็คือพวกพืชนะคะ พวกผักต่างๆเนี่ยได้รับประโยชน์ดีนะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่าที่สังเกตมานะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาการ ขยายเนี่ย แต่ก็เลยจะไม่ได้ทำเยอะค่ะ จะทำเฉพาะเอ่อที่เราคิดว่าใช้หมดในระยะเวลา สามสี่ เดือนอะเพราะว่าถ้าเก็บไว้นานเนี่ยรู้สึกว่าประสิทธิภาพเขาลดลงนะคะ อันนี้คือเป็นความรู้สึกของตัวเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการขยาย อี เอ็ม ค่ะทุกคนง่ายๆแบบนี้นะคะนำไปวางไว้ในที่ร่ม หมักทิ้งไว้ เจ็ด วันนะคะ ก็จะมี อี เอ็ม ไว้ใช้ช่วยลดต้นทุนให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายมาอัปเดตนะคะ การเปลี่ยนแปลงของ อี เอ็ม นะที่ได้ทำไว้นะคะ ให้ดูเมื่อคราวก่อนนะคะ ตอนนี้อายุครบหนึ่งสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนำไปใช้งานได้แล้วนะคะ ทุกคนการที่เราทำ อี เอ็ม เนี่ยเราต้องให้ระยะเวลาเขาในการหมักนะคะ ในการก่อตัวในการเกิดปฏิกิริยานะ ถึงจะนำไปใช้ได้ไม่ใช่ว่าผสมเสร็จปุ๊บจะนำไปใช้ได้ปั๊บนะคะ เราก็ต้องทิ้งให้เขามีปฏิกิริยาเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวต่ายจะพามาดูใกล้ๆนะ ทุกคนว่าแต่ละขวดนะคะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างค่ะ นี่เป็นขวดที่หนึ่งนะคะ สวยมากๆเลยนะ ภายในนะคะนี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีเยื่อเป็นฟิล์มเยื่อนะคะ ต่ายก็เรียกไม่ถูกเป็นเยื่อหรือเป็นฟิล์มสีขาวๆนะคะ เกิดอยู่แล้วก็มีฟองเกิดขึ้นนะคะ ที่ผิวหน้าของ อี เอ็ม นะคะ นี่นี่ในขวดนะ ต่ายส่องเข้าไปให้ดูนะคะ อ่านี่ค่ะ อ่าแบบนี้นะคะ แล้วกลิ่นเขาหอมมากๆเลยค่ะ ทุกคนนี่ก็คือปฏิกิริยาเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขวดนี้นะคะ นี่ขวดถัดมา แต่ละขวดปฏิกิริยาเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ อ่า นี่เป็นขวดถัดมาก็จะเป็นฟองนะคะ เกิดขึ้นนะคะ อ่า แล้วแต่ก็จะบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าเราเอาขวดไปตั้งไว้ในที่ที่เงียบๆนะคะ ทุกคนแบบเงียบสนิทเลยเนี่ย แล้วเอาหูเงียบฟังนะคะ มันจะได้ยินเสียงซ่าๆ เสียงที่เขาเกิดปฏิกิริยานะคะ ยิ่งในช่วง สองสาม วันแรกนะคะ ที่ทำใหม่ๆก็คือจะได้ยินเสียงชัดเจนมากๆเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ขวดต่อมาค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีฟองนะคะ อ่า มีฟิล์มขาวๆเกาะอยู่นะ นี่ค่ะ ลักษณะของ อี เอ็ม ที่เราทำนะคะ ก็จะได้ลักษณะมาคล้ายๆกัน ซึ่งการนำไปใช้นะคะ ทุกคน ต่ายก็จะเทใส่แก้วนะ เป็นเหมือนแก้วเล็กๆอะค่ะ เป็นเหมือนแก้วน้ำทั่วๆไปเลยเทประมาณครึ่งแก้วเอามาผสมกับน้ำประมาณ สิบห้า ลิตรนะคะ ก็ราดรดต้นพืชต้นผักเลย สิบถึงสิบห้า ลิตรนะคะ อัตราส่วนในการใช้ก็จะไม่ตายตัวค่ะ ต่ายก็จะนำมาใช้ในการรดต้นพืชต้นผักนะ สัปดาห์ละครั้งนะคะ อย่างบ่อยก็ประมาณ ห้า วันครั้งนะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เนี่ยนอกจากจะใช้รดพืชผักแล้วนะ ก็ยังใช้ในการหมักดิน ในการหมักปุ๋ยด้วยเช่นกันค่ะทุกคน บางคนเนี่ยใครที่เลี้ยงสัตว์อย่างเช่นเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่อย่างนี้นะคะ เป็ดก็ได้นะ เขาก็จะใช้ อี เอ็ม ตัวนี้แหละ ไปให้กับพวกเป็ดไก่กิน เอาไปใส่ในบ่อปลานะคะ อันนั้นต่ายไม่ทราบอัตราส่วนจริงๆนะ เพราะว่าต่ายไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลยนะคะ ไม่ได้ทำการเกษตรเกี่ยวกับ เอ่อ การเลี้ยงสัตว์เนาะ ก็คือบางคนเนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้ในส่วนนั้นได้ด้วยนะคะ ก็ขยายวิธีเดียวกันเลยค่ะ ทุกคนประโยชน์เยอะมากๆนะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ อี เอ็ม ของเราเป็นแล้วเรียบร้อยนำไปใช้งานได้ค่ะ อ่า จะเอาไปปรุงดินก็ได้ เอาไปหมักปุ๋ยหมักดินได้เลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ดีมากๆเลย ช่วยย่อยพวกอินทรีย์วัตถุ บำรุงดิน บำรุงต้นพืชนะคะ การทำแบบ เอ่อ การทำแบบนี้ การขยายแบบนี้เนี่ย ก็จะช่วยลดต้นทุนได้มากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เท่านี้นะคะ มาอัปเดตให้ดูนะ ว่าแต่ละขวดเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ